ครับก็มีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ใน YouTube นะครับส่งของมาให้คุณลุงครับ
ครับได้ลงคลิปไปวันก่อน
ก็เนื่องจากได้ลงคลิปไปวันก่อนนะครับก็ได้เห็นนะครับว่า
ลำบาก
คุณลุงแกลำบากนะครับก็
เราดูของกันเลยครับ
ก็มาดูของนะครับ ครับว่า
แกะไหมหรือว่าไปมอบเลยนี่
แกะแกะก่อนครับ แกะเช็คของก่อนว่ามีอะไรบ้าง
มาดูนะครับว่าว่ามีอะไรบ้าง
มาดูกัน นี่ครับ พี่พี่ เอฟ ซี ใน YouTube นะครับ ส่งมาให้คุณลุงนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ชิ้นแรกครับชิ้นแรก มาดูนะ
แรกครับของแรก
ต้องขอบคุณแทนคุณลุงด้วยนะครับ ที่ เมตตาคุณลุงนะครับ
มีดว่ะ
มาดูนะครับว่าของชิ้นแรกอะไรครับ
โอ้ ถ่ายวีดีโอด้วย
นี่ไง
โอ้น้ำมัน
นะครับ
น้ำมันพืช
นี่ขนม
อันนี้ขนม
ขนม
หมูลองเอาออกทีละชิ้นดูครับ
ขนมปลาทู
ปลาทูแล้วก็ลูกอม
อันนี้
ปลาทูแห้ง
น่าจะกะละแม
ตั้งเดียว
อันนี้ปลาอันนี้ปลาอะไรปลาอินทรี
ปลาอินทรี
ขนม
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 กุนเชียง
กุนเชียงปลานะครับกุนเชียงปลา
โอ้เชียงปลากินได้ ปลาปลา ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
โอ้ มีปลาลูกปลาทู มีลูกปลาทู
ปลาทู
เอ บี ด้วยไอ้เออว่า
ลูกปลาทู
A นึกว่า เอ บี แล้ว อ่าแล้วว่านะ
มาม่าหรือเปล่า
สาร
อันนี้นะข้าวสาร
เออข้าวสาร นี่ขายข้าว อันนี้ข้าวสาร
ข้าวสาร
โอ้โหข้าวสารถุงนี้เลยอ่ะ
โอ้
ใหญ่มากใหญ่มาก
ตายฉัดอย่างดีเลยครับ
เต้าหู้
<laughs> ตายฉัดอย่างดีเลย
ข้าวสารถุงใหญ่มากเลยอ่ะน้อยเนี่ยคนมือก้มได้ปะ น่าเป็นมาม่าเนี่ยมาม่าทั้งแพ็ค
มาม่านะเหมือนมาม่า
มาม่านี่มาม่าทั้งแพ็คเลย
อ่ามาม่าทั้งแพ็ค
มาม่าทั้งแพ็คเลย
โอเคครับ ไปครับ ต่อไป เราก็จะเอา
จะเอาของให้ลุงครับ
เราของไปให้คุณลุงนะครับ
ข้าวสิบห้ากิโล
ไปเบรกไปบางแอ
ไปไปไป
ลุงก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาของไปให้ ของที่ เอฟ ซี ส่งมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับผม ไปไปกันเลย
ไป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 
ไป
เพียบเลยครับเพียบเลยครับเสบียง เสบียงของทรงสืบครับ
น้ำมันครับน้ำมัน ข้าวสารอยู่นี่นะครับ
ไหนข้าวสาร ข้าวสารอีกสิบห้ากิโล ผม ที่ส่งให้ครับ
โอ้ย เริ่มรู้สึกหนักแล้ว ไป ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ไปไหนมา สืบที่ไหนมาเนี่ย
มาจากเนี่ยฮะ
จะหาโอ้ตรงสืบสุดยอดตรงสืบ
นี่ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ส่งมาให้
อ่า
ที่ส่งมาให้ที่ส่งมาให้
ขอบคุณเขาด้วยเลย
ผมครับก่อน
ขอบคุณเอฟ ซี เลยขอบคุณครับ เอฟ ซี เลย
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณเอฟ ซี อ่ะ
รู้สึกดีใจไหม
นี่นี่ตั้งของไว้ตั้งของไว้ตั้งของไว้นี่
รู้สึกดีใจไหมครับ
เดี๋ยวละ จับข้องก่อนละ
เอาถือไว้ถือไว้
นี่นี่เอาของมาตั้งไว้นี่ก่อน
รู้สึกดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจนะครับ
ครับ
เอาไปยืนตรงนั้นดีกว่าแบลองไปยืนตรงนั้น
ยืนตรงนี้
อยู่นิ่งแล้วนะ
ไปยืนตรงนั้นครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับไม่เป็นไรครับ
นี่นี่
ของที่ เอฟ ซี
ครับ
จากต่างประเทศนะ เอฟ ซี จากต่างประเทศนะ
ครับ
เอฟซีเอาของไม้ส่งสืบ
อ่าไหนอวยพรให้เขาหน่อยครับ
ของไม้ส่งสืบ
ขอบคุณครับ
อ่า โอเคครับขอบคุณแทน
กระเซ่
อ่าคุณลุงด้วยนะครับ เอฟ ซีที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่
นี่ครับส่งสืบของเรา
ส่งของมาให้คุณลุงนะครับ
เอาไว้ในหมดเนี่ยเยอะจังวะ
เราก็
กางเต็นท์ไว้เนี่ยนะฝนตกด้วย
เอามาให้แล้วนะครับ เหนื่อย <laughs> แบกข้าวสารมา ดีใจนะครับดีใจดีใจมาก
ดีใจครับ
<laughs> โอเคทำทำได้นะเอาไปกิน
ทำได้ครับ
ทำได้ไหมต้มมาม่ามาม่าเป็นลังเลยแล้วอะไรนั่นปลาแห้งอะไรเพียบเลย
ได้ครับ
มีปลา มีอะไรด้วยนะครับ
ไอ้นี่มีอะไรบ้างนี่
อืมปลาแห้ง
โอ้นี่ขนมปลาแห้ง
ขนม มีทุกอย่างนะครับ
เอฟซีส่งมาให้ครับผม
ครับลาแห้งครับ
เอฟ ซี ส่งมาให้ส่งสืบครับผม หลังจากที่ทำงานสืบมาหลายปี โอเคโอเค
โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปให้ เดี๋ยวแบกเอาไปให้นะครับ
แค่นี้นะ
แค่นี้ มีแค่นี้เดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวยังไง จะ มาบอกนะครับ
ชี้แจงก่อนละ
<laughs>
ไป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 
โอเคนะครับ ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
เรียบเลย เรียบเลย